ทุ่มเทหัวใจให้ไป จุดหมายผู้เสียสละ
อำเภอน้ำหนาววางแผนป้องกันช้างป่าเขตอุทยาน เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม 2565 ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ ร่วมปลูกป่าเพื่อเป็นแนวป้องกันช้างป่าเขตอุทยาน 7 กรกฎาคม 2565 นายอำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในโอกาสวันสำคัญของชาติไทย วันสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี 2565 การปลูกป่าในครั้งนี้เป็นการทดลองการปลูกไผ่หนาม ไผ่ซางหม่น และหวายจำนวน 1,300 ต้น เป็นแนวยาวประมาณ 1 กิโลเมตร เป็นการทดลองปลูกทดลองใช้ เพื่อเป็นรั้วกันช้างในเขตอุทยาน ที่จะป้องกันไม่ให้ช้างในเขตอุทยานนั้นออกมาทำลายพืชผลทางการเกษตรของชาวบ้าน และต้นไม้เหล่านี้ก็ยังเป็นรั้วธรรมชาติได้เป็นอย่างดี เรียกได้ว่าได้ทั้งป่าและรั้วในกิจกรรมเดียว ได้ประโยชน์สองด้าน พื้นที่การปลูกป่าในครั้งนี้เป็นบริเวณเขตอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว เขตหมู่ 5 ตำบลวังกวาง อำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ มีจิตอาสาเข้าร่วมมากกว่า 100 คน ทีมข่าว บก. ข่าวบ้านทั่วไทย เอ็นนิวไทย ไพรวัลย์น้ำหนาว เพชรบูรณ์ รายงาน
ที่นั้นส่งคืนให้ผืนแผ่นดิน แค่กำลังใจที่คุณให้มา เราจิตอาสา ไม่ขออะไรกลับคืน เหนื่อยหนักแค่ไหนก็พร้อมยืนขึ้น ไม่เคยจะฝืน เพราะเราทำดีด้วยใจ
สนับสนุนข่าวโดยตลาดนัดปั๊มนิยม ตลาดนัดเปิดทุกวันอังคารถึงวันศุกร์ สะพานข้ามแม่น้ำน่าน วัดท่าทอง ตำบลหาดกรวด อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ หรือโทร 0810428442 ตลาดนัดปั๊มนิยมบริการ